แล้วก็ใส่หอย ใส่ กบ ใส่กบหน้า แล้วก็ มะเขือพวง แล้วก็มีทอดไข่ อันนี้มะจ้อง มี ใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือ แล้วก็ ใส่ รูแบบนี้เนาะ มะเขือน้อย แล้วก็ใส่ใส่ถั่วแบบนี้เนาะ ใส่หอยเชอรี่ เฮ็ดน้ำมักจองเด้อจ้า น้ำมักจอง เห็นบ่ มีหอย ใส่บ่เบิดจ้า ถ้าสิใส่เบิดก็ย้านกินบ่หมด นี่ บ่เคยทำ ใส่หัวหอยนำ แล้วก็ มะเขือพวง แล้วก็มีทอดไข่ อันนี้มะจ้อง แซ่บ จะคือหรอกแต่ว่าเห็น เห็น คนเฮ็ดงานนำกันเพิ่นเฮ็ดให้กิน ก็เลย แซ่บ แล้วก็ มีไข่เจียวด้วย เดี๋ยวก็ใส่หอย ใส่ กบ ใส่กบหน้า ลาบมักจองด้วยจ้า ใส่กบน้ำแล้วก็มีหอย ถั่วฟักยาว แล้วก็ มีไข่เจียวด้วย เดี๋ยวก็ใส่หอย ใส่ กบ ใส่กบหน้า เป็นตาแสบบ่เป็นตาแสบบ่เนี่ย เสร็จแล้ว ลาบมักจองด้วยจ้า ใส่กบน้ำแล้วก็มีหอย ถั่วฟักยาวเลยลองทำเบิ่ง แต่ว่าก็ออกมาแสบอยู่เด้ เฮ็ดสุดฝีมือก็แสบอยู่ แสบอยู่นิดนึงจ้าแสบอยู่ ใส่หัวหอยนำ ลาบมักจองด้วยจ้า ใส่กบน้ำแล้วก็มีหอย ถั่วฟักยาวเลยลองทำเบิ่ง แต่ว่าก็ออกมาแสบอยู่เด้ เฮ็ดสุดฝีมือก็แสบอยู่ แสบอยู่นิดนึงจ้าแสบอยู่ แล้วก็ มะเขือพวง แล้วก็มีทอดไข่ อันนี้มักจ้อง เลยลองทำเบิ่ง แต่ว่าก็ออกมาแสบอยู่เด้ เฮ็ดสุดฝีมือก็แสบอยู่ แสบอยู่นิดนึงจ้าแสบอยู่ จะเทื่อหรอกแต่ว่าเห็น เห็น คนเฮ็ดงานนำกันเพิ่นเฮ็ดให้กิน ก็เลย เฮ็ดน้ำมักจองเด้อจ้า น้ำมักจอง เห็นบ่ มีหอย ใส่หัวหอยนำ เลยลองทำเบิ่ง แต่ว่าก็ออกมาแซ่บอยู่เด้ เฮ็ดสุดฝีมือก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่นิดนึงจ้าแซ่บอยู่ เฮ็ดน้ำมักจองเด้อจ้า น้ำมักจอง เห็นบ่ มีหอย มี ใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือ แล้วก็ แล้วก็ มีไข่เจียวด้วย แล้วก็ มีไข่เจียวด้วย เฮ็ดน้ำมักจองเด้อจ้า น้ำมักจอง เห็นบ่ มีหอย เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ใส่หอย ใส่ กบ ใส่กบนา เฮ็ดน้ำมักจองเด้อจ้า น้ำมักจอง เห็นบ่ มีหอย เดี๋ยวก็ใส่หอย ใส่ กบ ใส่กบนา ใส่หอยเชอรี่ อยู่นิดหนึ่งมามา เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย เสร็จแล้ว ใส่บ่เบิดจ้า ถ้าสิใส่เบิดก็ย้านกินบ่หมด นี่ บ่เคยทำเลยลองทำเบิ่ง แต่ว่าก็ออกมาแซ่บอยู่เด้ เฮ็ดสุดฝีมือก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่นิดนึงจ้าแซ่บอยู่ ใส่หอยเชอรี่ ใส่บ่เบิดจ้า ถ้าสิใส่เบิดก็ย้านกินบ่หมด นี่ บ่เคยทำ ใส่หอยเชอรี่ แล้วก็ มีไข่เจียวด้วย เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย เสร็จแล้ว มันจะคือหรอกแต่ว่าเห็น เห็น คนเฮ็ดงานนำกันเพิ่นเฮ็ดให้กิน ก็เลยลองทำเบิ่ง แต่ว่าก็ออกมาแซ่บอยู่เด้ เฮ็ดสุดฝีมือก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่นิดนึงจ้าแซ่บอยู่ แซ่บ เฮ็ดน้ำมักจองเด้อจ้า น้ำมักจอง เห็นบ่ มีหอย แล้วก็ มีไข่เจียวด้วย